คุณแม่ท่านนี้ถามว่าคุณหมอ อยากจะขอคำแนะนำเกี่ยวกับ slow to warm up ในวัยเข้าเรียนด้วยนะคะขอบคุณคือ slow to warm up เนี่ยผมเข้าใจว่าเป็นเรื่องของพื้นอารมณ์นะพื้นอารมณ์ของเด็กมันแบ่ง แบบง่ายๆมากๆเลยก็คือ difficult ก็คือยากหน่อยใช่ไหมปรับตัวยาก สองก็คือ easy นะก็คือเด็กกลุ่มนี้ปรับตัวง่ายยิ้มแย้มแจ่มใสพร้อมรับสิ่งใหม่เสมอ อันที่สาม slow to warm up ก็คือใช้เวลาปรับตัวนานหน่อย อันนี้เป็นเรื่องของพื้นอารมณ์นะ แต่ว่าการไปโรงเรียนแล้ว รู้สึก ว่า พฤติกรรมเปลี่ยนใช่ไหมพฤติกรรมเปลี่ยนไป อย่างเช่นปหนึ่งปสองไม่อยากไปเปิดเทอมปิดเทอมมาสองเดือน เปิดเทอมใหม่ไม่อยากไปไม่อยากเรียนร้องไห้งองแงไม่อยากแต่งตัวไม่อยากอาบน้ำอะไรเงี้ยบางทีอาจจะไม่ใช่ slow to warm up เนี่ยผมว่าจริงๆบางทีอาจจะเรียกว่า regression จะจะอาจจะตรงประเด็นกว่าก็คือมีการถดถอยนิดหน่อยอืมมีการถดถอยนิดหน่อยก็คือ เหมือนขึ้นบันไดอ่ะเหมือนเด็กขึ้นบันได ขึ้นไปนะฮะ ไปเจอสิ่งที่มัน น่าสนใจฮะสมมุติขึ้นไปขั้นที่หนึ่งขั้นที่สองขั้นที่สามว่าขึ้นไปเรื่อยๆนะหนึ่งสองสามสี่ห้านะ ขึ้นไปหนึ่งสองแล้วบางทีไปเจออะไรแปลกๆเขาก็หยุด ใช่ไหม หยุดพอเขารู้ว่ามันไม่มีอะไรเขาก็ไปต่อขั้นที่สามหรือบางคนหยุดแล้วก็เฮ้ยไม่เอาดีกว่าไว้น่ากลัวถอยลงมาอีกขั้นหนึ่ง แล้วสักพักหนึ่งเขาก็ไปต่อ สักพักหนึ่งเนี่ยมันไม่รู้ว่าสักพักเท่าไหร่นึกออกไหมฮะมันแล้วแต่เด็กแล้วก็ แล้วแต่การสนับสนุนของพวกเรานะฮะเพราะฉะนั้น ถ้าเราอยากให้เขาเดินไปหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าขึ้นบันไดขึ้นไปไปได้เรื่อยๆเนี่ย เราต้องทำให้เขามั่นใจว่า ขึ้นไปเถอะลูกมันไม่มีอะไร ให้ความมั่นใจเขาหรือถ้าลูกอยากจะหยุดอยู่ตรงนี้สักแป๊บหนึ่ง ไม่มีปัญหา พ่ออยู่ตรงนี้แม่อยู่ตรงนี้ แม่จะนั่งอยู่กับหนูตรงนี้แหละ ให้หนูรู้ว่าเออมันไม่มีอะไรเมื่อไหร่หนูก็ไปต่อนะฮะหรือแม้กระทั่งเขาถอยลงมาไม่เป็นไร ลูกจะถอยลงมานิดหน่อยก็ได้ ให้ความมั่นใจเขาว่าเออมันไม่เป็นไร นะฮะให้เขามีความมั่นใจมีความมั่นคงทางอารมณ์อันนี้เดี๋ยวเขาก็จะไปต่อได้ในที่สุดนะ เวลาที่เกิดการเปลี่ยนแปลงในชีวิต ผมอยากให้ให้คิดถึงตัวพวกเราเองด้วยซ้ำไปนะ เปลี่ยนงานย้ายงาน แต่งงาน <laughs> ลาออกอะไรเงี้ย เรายังเครียดเลยนึกออกไหมเรายังเครียดเลยเราก็อยากจะหยุดดูนิ่งๆอยู่เหมือนกันนะในบางอารมณ์นึกออกไหมฮะ เปลี่ยนงานเราไม่ไม่อยากทำอะไรย้ายบ้านเงี้ยนะ บางทีมันก็มีการถดถอยได้นะ อืมตัวผมตอนผมเป็นเด็กมัธยมเอ้ยไม่ใช่ตอนเป็นเด็กประถมเนี่ยผมย้ายบ้านทั้งสามครั้งนะผมเรียนโรงเรียนประถมเนี่ยสามโรงเรียนนะครับเพราะฉะนั้น อืม ผมอาจจะมีจังหวะ regression อยู่ถึงสามครั้งเลยทีเดียวนะ แต่มันก็ผ่านพ้นมาได้เห็นไหมครับ เพราะว่าพ่อแม่ผมเขาเก่งไง เขาก็ให้ความมั่นใจกับผมว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยไม่มีอะไร พ่อแม่สนับสนุนลูกทุกอย่างที่ลูกเป็น ทุกอย่างที่ลูกทำ เป็นพื้นที่ที่มันปลอดภัย บรรยากาศในบ้านสบายๆ เดี๋ยวเขาก็ไปต่อได้นะฮะ ขอให้เขารู้ว่าหนทางข้างหน้านะมันไม่มีอะไร ลูกอยากจะหยุดดูนานเท่าไหร่ก็อย่างที่ลูกต้องการได้เลย แต่ค่อยเป็นค่อยไป ให้ความมั่นใจกับเขา แต่ถามว่าไม่ไปโรงเรียนได้ไหมประถมเนี่ยไม่ได้นะ ไม่ได้ ประถมต้องไปโรงเรียนครับ มันเป็นหน้าที่ต้องไป อืม แต่ให้กำลังใจเขาเยอะๆ ให้กำลังใจเขาเยอะๆ ก็หวังว่าจะตอบคำถามนะ